ฮัลโหลก็วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะกลับมาอีกหลายรอบ จริงๆนะอัดไปหลายรอบเลยนะ ก็อย่างตามสัญญา ไม่ใช่สัญญาแต่ก็เอาเฮ้อะคือคลิปก่อนก็เราก็ได้บอกไปแล้วนะว่าจะมาโชว์ของเล่นรีวิวของเล่นอะไรแบบเนี้ยโอเคก็จะมีเล่าประวัติแล้วก็ให้คะแนนกันด้วยอะไรแบบเนี้ยนะโอเค ก็มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อย่างแรก ภาค AR ก่อนนะ บอนนี่ช็อกโกแลต ก็บอนนี่ช็อกโกแลตมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็ดู ก็คือมันเป็นตัวที่ AR เป็นภาคเสริมนะ คะแนนอันนี้ให้สักประมาณ 7/10อ่ะ โอเค ต่อไปเลฟตี้นี่คือเลฟตี้นะ เลฟตี้มันก็จะคือข้างในตัวมันตามในเกมนะมันก็จะมีแทรกมันก็จะมีพับเพจอยู่ข้างในเพื่อมาล้างแค้นอะไรของมันนั่นแหละ ตัวนี้ให้คะแนนสักประมาณ8 เต็ม 10อ่ะนะโอเค ต่อไปบอนนี่ Easter egg มันใช่ Easter egg จริงๆนะก็ประวัติตัวนี้เป็นร่างเสริมก็ไม่ค่อยมีประวัติอะไรมากเลยขึ้นเข้ามาแทรกเลยดีกว่า โอเคนะมันก็คือตัวนี้ให้คะแนนสักประมาณ6 เต็ม 10อ่ะ ต่อไปก็ชิก้า หาตัว Nightmare มา เฮ้ย พวกตัวนี้ได้รีวิวไปยัง
ยัง
โอเค ต่อไปชิก้า โอเค ชิก้าก็มันก็จะมีความเหมือนชิก้านะ ต่อไป ไม่รู้ตัวนี้เคยทำยัง เอารีบคู่ไปเลย นี่ก็จะมี Frozen Freddy แล้วก็ช็อกโกแลตเฟรดี้นะ ก็ประวัติก็ไม่มีอะไรมาก แต่ละสองตัวนี้ให้คะแนนน้ำแข็งเฟรดี้ให้น้ำคะแนน9 เต็ม 10 ส่วนในตัวนี้ให้คะแนน7 เต็ม 10 โอเค ต่อไป Nightmare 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 แป๊บนึง เดี๋ยวเอา Nightmare มาก่อนเอา Nightmare มาก็ Nightmare เฟรดี้โอเค Nightmare เฟรดี้มัน Nightmare เฟรดี้มาก็ดีนะ โอเคก็ Nightmare เฟรดี้มันหมุนตัวได้สำหรับประวัติตัวนี้มันมาจากฝันร้ายของ คือมันก็ไม่แน่ใจนะฝันร้ายของไออีวานอัปตันหรือว่าฝันร้ายของไมเคิลนะก็นะโอเค ส่วนคะแนนให้สักประมาณ8 เต็ม 10 ต่อไป เอา Nightmare มาอีก ชิก้า Nightmare ชิก้า ก็มาจากฝันร้ายเหมือนกับ Nightmare เฟรดี้นะ มีถือคัพเค้กอยู่ โอเค คะแนนจะให้สักประมาณ6 เต็ม 10วันนี้ เอาอีก วันนี้ก็ อยู่จากกับฝันร้ายเป็นตัวที่ออกมาบ่อยสุดหรือเปล่าเฟรดดี้น่าจะออกมาบ่อยสุดในภาคสี่นะมันอยู่ในภาคสี่ มันก็จะตาไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ไม่เป็นไร ให้คะแนนสักประมาณ ให้แม่บอนนี่เนี่ยให้คะแนน8 เต็ม 10ส่วนแมงเกิล
หนูไปข้างล่างได้ไหมอะ
มันจะ
หนูไปข้างล่าง
ยังไงดีคือมันไม่เกี่ยวอะไรกับไนท์แมร์นะแต่มันมาด้วยกันกับไนท์แมร์
หนูไปข้างล่างได้ไหม
นะโอเค ก็เมื่อกี้ตัดไปเพราะว่าเผลอกดปิดนะก็คือแมงเกิลนะโอเคมีตะขอเหมือนกับ โอเคก็ไม่ได้เหมือนเลยล่ะ มาทำฟ็อกซี่เรียกชื่อหนึ่งส่วนประวัติของมันมันจะมาจากภาคทอยนะ ซึ่งภาคทอยที่ไมเคิลไปทำงานแล้วเป็น เกิดเหตุการณ์กัดหัวยาม ขึ้นนั่นแหละ Bite of 87 ใช่ไหม โอเค แล้วก็ ส่วนคะแนนให้สักประมาณ8 เต็ม 10อ่ะ โอเค ก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะยังไม่ลายังไม่ลายังไม่ลา <laughs> ผู้เล่น อ่ะตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวลาจริงๆแล้ว Nightmare Foxy ก็ประวัติมันก็จะอยู่ในฝันร้ายของ นั่นแหละ ก็ ส่วน อะไรนะคะแนน จะให้สักประมาณเท่าไหร่ดี มันก็หลายอันอยู่นะมันก็ ให้คะแนนสักประมาณอ๋อให้คะแนนสักประมาณแบบ8 เต็ม 10ก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะวันนี้ episode 1ภาค1นะ EP 1เดี๋ยวจะมีมาทำ EP 2อีกถ้ามีคนกดไลค์กด วิวเยอะๆนะ ก็บ๊ายบายแต่เพียงเท่านี้ไหนมาบ๊ายบายน้องหน่อยนี่ก็จะเป็นคนช่วยทำนะ คนช่วยเอามาวาง น่ารัก
มันมี ตัวชิก้าอีกตัวหนึ่งนะ
มันก็จะมีตัวที่ไม่ได้รีวิวไปแกมล็อกภาคฟันทาอะไรแบบนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะบายขอให้โชคดีกันล่ะ